เตรียมสอบเข้าป.1 สาธิต และโรงเรียนชั้นนำทั่วประเทศ แนวข้อสอบเข้าป.1 วิชาคณิตศาสตร์ ชุดที่ 3 ข้อใด เป็นคำตอบที่ถูกต้อง คำตอบในข้อใดถูกต้อง จากภาพ ข้อใดเขียนตัวเลขแสดงจำนวนได้ถูกต้อง ข้อใด เปรียบเทียบจำนวนได้ถูกต้อง ขนมในข้อใด มีมากกว่า 4 ข้อใด เรียงลำดับตัวเลขจากมากไปหาน้อย ข้อใด เป็นการนับเพิ่มครั้งละ3บล็อกในข้อใด นับได้เท่ากับ7ข้อใด คือคำตอบของโจทย์ที่กำหนดให้ มีแตงโม8ผล แบ่งให้คุณลุงไปครึ่งหนึ่ง เหลือแตงโมกี่ผล ข้อใด เป็นจำนวนคู่ ข้อใด เป็นเลขคี่ทั้งหมด จากภาพ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ได้อย่างไร ข้อใด หมายถึงการลบ จากภาพ ผลไม้ใดมีน้ำหนักมากกว่า ข้อใด ทำให้น้ำหนักด้านซ้าย เบากว่าด้านขวา สิ่งใด มีรูปทรงเหมือนกับภาพที่กำหนดให้ เหรียญ10 บาท2เหรียญ แลกเป็นเหรียญ5 บาทได้กี่เหรียญ ระยะทาง จากบ้านไปโรงเรียน 6 กิโลเมตร นักเรียนเดินทางไปกลับ เป็นระยะทางกี่กิโลเมตร คำตอบในข้อใด แตกต่างจากโจทย์ น้องๆเก่งทุกคนเลย ฝึกทำบ่อยๆนะจ๊ะ แล้วพบกันในชุดต่อไปค่ะ